ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ รอบปกติและ วี ไอ พี ของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูด ห้า กับ เก้า เจาะ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ เก้าสาม ชุด สาม ตัว ห้าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง และ ห้าหนึ่งสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ